ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เทยทายบอลวันที่ 1 ตุลาคม คืนนี้นะจ๊ะ คืนวันเสาร์นะ ก็เป็นวันหวยออกนั่นเอง วันนี้ยกมา 4 คู่จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นะทุกคน คู่ที่ 2 เป็นคู่ของบรอนมัธแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ของคริสตัลพาเลซแล้วก็เชลซี คู่สุดท้ายเนี่ยคู่ของลิเวอร์พูลแล้วก็ไบรตันนะ ทั้ง 4 คู่ที่เรายกมาจากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ อาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยเตะตอน 6:30 นะ ที่เหลือเตะกันตอน 3 ทุ่ม มาดูสถิติกันเลยนะ ก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย สถิติของอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นะ คู่นี้อาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลเนี่ยคือดีมากๆ อัตราการชนะโดยรวมก็ดีเช่นกัน จะบอกว่าของอาร์เซนอลเนี่ยอัตราการชนะคือไม่เคยแพ้ใครเลยทุกคน จากการเล่นในบ้าน ทั้งหมด 8 นัดนะ ชนะ 8 นัด ไม่มีเสมอไม่มีแพ้ ก็คืออัตราการชนะเป็น 100% นั่นเอง ฟอร์มการเล่นถือว่าดีมากๆเลยการเล่นในบ้านนะของอาร์เซนอล สถิติการทำประตูก็ดีเช่นกัน เพราะว่าไม่มี blank เลยนะ จากการเล่นบ้านก็คือมีประตูทุกนัด ทำประตูได้มากสุดคือ 6 ประตูนะทุกคน แล้วขั้นต่ำของการทำประตูได้คือ 2 ประตู มีขั้นต่ำคือ 2 ประตูของอาร์เซนอลนะ ในส่วนของสถิติโดยรวมของอาร์เซนอลเนี่ย อัตราการชนะ จากการเล่น 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ 85% ก็คือ ชนะมา 17 นัดนะ ไม่มีเสมอแล้วก็แพ้แค่ 3 นัดเท่านั้น ฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ดีเช่นกันนะของอาร์เซนอล คือแบบ ฟอร์มการเล่นดีจริงๆของทีมนี้ ตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลคืนนี้นะที่คิดว่าจะได้ลงเล่นน่าจะมี ตึง ซาลิบา กาเบรียล ซินเซนโก ซาก้า ปาเต ซาก้า โอเดกาด มาติเนลลี่ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลนะ ทีมเยือนสเปอร์วันนี้ <coughs> อัตราการชนะของสเปอร์จากการเล่นนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ 40% อัตราการเสมออยู่ที่ 50% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 10% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 10 นัดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 5 แล้วก็แพ้แค่ 1 นัดนะ ฟอร์มการเล่นของสเปอร์ก็ใช้ได้เช่นกันนะ นัดล่าสุดเนี่ยก็คือแพ้มา แพ้นอกบ้าน แพ้สปอร์ติ้งลิสบอนนะ ก็แพ้ 2-0 สถิติโดยรวมสกอร์กับสกอร์ การลงเล่นนอกบ้านเนี่ยมี blank อยู่ 2 นัดนะเพื่อนๆ ก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ 2 นัด ที่เหลือมีประตูนะ จาก 10 นัด สถิติโดยรวมของสเปอร์เนี่ยก็อัตราการชนะ โดยรวมจาก 20 นัดหลังสุดอยู่ที่ 60% ชนะมา 12 นัด เสมอ 5 แล้วก็แพ้ 3 นัดนะ ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าใช้ได้เช่นกัน สถิติโดยรวมอยู่ที่ 60% นะ แต่ถ้าเทียบกันก็คืออาร์เซนอลสูงกว่านั่นเองนะ สถิติโดยรวมอยู่ที่ 85% แล้วอาร์เซนอลเนี่ยการเล่นในบ้านไม่เคยแพ้ใครมาเลย ใน 8 นัดหลังสุด คือฟอร์มการเล่นดีมากๆ ตัวผู้เล่นของสเปอร์คืนนี้น่าจะมี ยอริส โรเมโร ไดเออร์ เลงเลส เบนตันคู ฮอยเบิร์ก ริชาริสัน ประมาณนี้นะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 2-2 ขอโทษ 2.5 ถึง 3 ลูกนะทุกคน แต่เราก็คิดว่าน่าจะสูงนะสำหรับคู่นี้นะ น่าจะเกิน 3 ลูกอยู่แล้ว ต้องไปลุ้นกันในลูกที่ 4 นะสำหรับคู่นี้เชียร์สูงนะจ๊ะ คู่ที่ 2 เนี่ยเป็นคู่ของ บอร์นมัธแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะ คู่นี้บอร์นมัธเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะอยู่ที่ 40% จากการเล่นในบ้านอย่างเดียวนะ อัตราการเสมออยู่ที่ 30% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 30% ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด 10 นัดเนี่ยชนะมา 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 3 นัด ด้วยกัน ในเรื่องของสกอร์การเล่นในบ้านเนี่ยมี blank อยู่ 1 2 3 4 นัดจาก 10 นัดนะ ก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ 4 นัด ที่เหลือมีประตู แล้วก็ทำประตูได้มากสุดก็คือ 2 ประตู 1 2 3 4 ทำประตูได้มากสุดแค่ 2 ประตูนะของบรอนมัธนะ <coughs> ในส่วนของตัวผู้เล่น สถิติโดยรวมของบอร์นมัธเนี่ยอัตราการชนะจากการเล่น 20 นัดหลังสุดนะ ชนะมา 8 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ 6 ก็คือ อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นั่นเอง ของบรอนมัธนะ ตัวผู้เล่นของบอร์นมัธคืนนี้ที่คิดว่าจะได้ลงสนามนะ เป็นตัวจริง ก็น่าจะมีเนโด สมิธ เมฟาร์ม เซเนซี เลอมา บิลลิง คิสตี้ โซลันเก้ ประมาณนี้นะ ในส่วนของทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ด อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 45% อัตราการเสมออยู่ที่ 18% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 36% ลงเล่นมาทั้งหมด 11 นัดนอกบ้านเนี่ยชนะมา 5 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 4 นัดด้วยกัน นัดล่าสุดเสมอมานะ เสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดมี blank อยู่ 1 นัด 2 นัดจาก 11 นัดนะ ที่เหลือ 9 นัดมีประตู แล้วก็ทำประตูได้มากสุดใน 1 นัดเนี่ยก็คือ 2 ลูก 2 ลูกนะของเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือน สถิติโดยรวมของเบรนท์ฟอร์ดอัตราการชนะโดยรวมสูงกว่านิดหน่อยนะ สูงกว่าวันมานิดหน่อยก็คืออยู่ที่ 45% ชนะมา 9 นัด เสมอ 5 นัด แล้วก็แพ้ 6 นัดนะจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการมานะของเบรนท์ฟอร์ด ฟอร์มสถิติโดยรวม สูงกว่านิดนึง 45% ของบอร์นมัธ 40% นั่นเอง ตัวผู้เล่น ของเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะมีรายาฮิกกี้ เจนสัน เฮนรี่ ดาซินวา เอมบูโม โทนี่ วิซ่า ประมาณนี้นะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกเท่านั้น เราก็คิดว่าน่าจะสูงนะทุกคน น่าจะมี 3 ลูก น่าจะ คู่นี้แล้วแต่ทีมที่เลือกเชียร์เลย เพราะว่ามัน สถิติก็ถือว่าเฉือนๆกันนะสำหรับเรานะ เรามองว่าคู่นี้เฉือนๆกัน น่าจะออกมาแบบ เสมอได้ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคู่นี้เราก็เชียร์สูงนะจ๊ะลองตามดูนะเลือกทีมที่ชอบเลยคู่ที่3เป็นคู่ของคริสตัลพาเลซแล้วก็เชลซีนะคู่นี้คริสตัลพาเลซเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 60% อัตราการเสมออยู่ที่ 30% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 10% ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด10นัดชนะ6เสมอ3แล้วก็แพ้1นัดนะทุกคนนัดล่าสุดเสมอมาเสมอเบนฟอร์ดนั่นเองที่เมื่อกี้เนาะทีมเมื่อกี้เลย <coughs> ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะของคริสตัลพาเลซเพราะว่าแพ้แค่นัดเดียวนะทุกคนจาก10นัด สกอร์จากการเล่นในบ้านเนี่ย ไม่มีมี blank อยู่ใน1นัดนะที่เหลือมีสกอร์หมดแล้วก็ทำประตูได้มากสุดคือ5ประตูนะทุกคน จาก1นัดนะ ในส่วนของสถิติโดยรวมของคริสตัลพาเลซเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 45% นะจาก20นัดหลังสุดก็คือชนะมา9นัดเสมอ6แล้วก็แพ้5นัดด้วยกันนะ <coughs> ฟอร์มการเล่นสถิติโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลย 45% ในส่วนของตัวผู้เล่น ของคริสตัลพาเลซคืนนี้ ก็คาดว่าน่าจะมี มิเชล สลับ เอสดูคู ประมาณนี้หาได้ประมาณนี้ <laughs> ในส่วนของทีมเยือนทีมเยือนเชลซีนะคืนนี้อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของเชลซีอยู่ที่ 30% อัตราการเสมออยู่ที่ 10% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 60% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด10นัดเสมอ3ขอโทษชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้6นัดด้วยกัน3นัดหลังสุดแพ้รวดมานะเชลซีช่วงนี้ฟอร์มตก <laughs> ฟอร์มตกไปหน่อยนะจ๊ะ คือเราชอบเชียร์เชลซีอยู่แล้วเราก็คิดว่าแบบ แต่ว่าช่วงนี้ฟอร์มเชลซีค่อนข้างตก สกอร์เนี่ยสกอร์ก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ละนัดมี blank อยู่1 2 3 4นัดนะจาก10นัดคือทำประตูไม่ได้เลย4นัด ที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดใน1นัดคือ3ประตูนะจ๊ะ สถิติโดยรวมของเชลซีเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 40% นะจาก20นัดหลังสุดก็คือชนะมา8เสมอ5แล้วก็แพ้7นัดด้วยกันนั่นเอง ตัวผู้เล่นก็น่าจะมีเกปาโฟฟาน่าซินวา คูลิบาลีเจมส์จอร์จินโยโควาซิสซิสเวลมา ประมาณนี้นะจ๊ะคู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกเราคิดว่าน่าจะต่ำนะทุกคน ต้องไปลุ้นกัน <laughs> ว่าใครจะชนะนะแต่ว่าเราคิดว่าไม่น่าจะเกิน2ลูกนะสำหรับคู่นี้ สกอร์ค่อนข้างต่ำนั่นเอง ต่ำนะจ๊ะตามดูนะคู่สุดท้ายอ่ะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลกับไบรตันคู่นี้ลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะอยู่ที่ 54% อัตราการเสมออยู่ที่ 18% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 27% ลงเล่น 4 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 นัดนะก็ไม่แพ้ใครนะ 4 นัดหลังสุด จากการเล่นในบ้าน ลงเล่นมาทั้งหมด 11 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 3 นั่นเอง สกอร์ของการเล่นในบ้านเนี่ยมี blank อยู่ 3 นัดนะเพื่อนๆที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ 9-0 นะชนะบอร์นมัธด้วย 9-0 ของลิเวอร์พูลนะ สถิติโดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะของลิเวอร์พูลอยู่ที่ 50% จาก 20 นัดหลังสุดนะอัตราการชนะอยู่ที่ 50% ก็คือชนะมา 10 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ 6 นัดจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการนะ ทางด้านตัวผู้เล่นนะของลิเวอร์พูลก็ คาดว่าน่าจะมีอลิสัน อเล็กซานเดอร์ อาร์โนมาฟานไดซิมิกา เฮนเดอร์สันนะฟาบินโญ ดิอาโก ซาร่า โซตา ดิอาส ประมาณนี้ <coughs> ทางด้านทีมเยือนก็ไบรตันอัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านก็ถือว่าดีเช่นกันนะอยู่ที่ 66% อัตราการเสมออยู่ที่ 11% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 22% การลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 9 นัดเนี่ยชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดแพ้มานะแพ้ฟูแล่ม 2-1 สกอร์เนี่ยจากการลงเล่นแต่ละนัดมี blank อยู่ 1 นัด ที่เหลือมีสกอร์นะทำประตูได้มากสุดคือ 3 ประตูสถิติโดยรวมของไบรตันเนี่ยอัตราการชนะจากการเล่น 20 นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ 60% นะชนะมา 12 นัดเสมอ 5 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดเท่านั้นฟอร์มการเล่นถือว่าดีเช่นกัน โดยรวมก็ดีถ้าเทียบกันก็สูงกว่าลิเวอร์พูลนะหมายถึงว่าอัตราการชนะอยู่ที่ 60% จาก 20 นัดหลังสุดเนาะของลิเวอร์พูลอยู่ที่ 50% ก็คือต่ำกว่า 10% คู่นี้ก็แล้วแต่ทีมเชียร์เลยเลือกเชียร์ทีมไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะจ๊ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของไบรตันก็ น่าจะมีซานเซสนะเวลเมนเว็บสเตอร์ กรอส ทอสซาร์เวลแบ็ก คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่3ลูกนะทุกคนเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะคิดว่าน่าจะต่ำนะ ก็ไม่น่าจะเกิน3ลูกอยู่แล้ว ต้องไปลุ้นอีกทีว่าจะเป็นทีมไหนนะ ในส่วนของ ทั้ง4คู่ก็ประมาณนี้ก็มีสูง2คู่แล้วก็ต่ำ2คู่นะจ๊ะที่เราทายวันนี้นะเชียร์วันนี้นะก็เป็นคู่ของอาร์เซนอลกับสเปอร์นะคู่นี้เราเชียร์สูงนะจ๊ะเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกคู่ที่2เป็นคู่ของบอร์นมัธแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดก็สูงนะจ๊ะคู่นี้เราเว็บเปิดมาต่ำนะ 2.5 ลูกแต่ว่าคู่ของคริสตัลพาเลซกับเชลซีเราเชียร์ต่ำนะเพราะว่าเราคิดว่าน่าจะเฉือนกัน ในส่วนของลิเวอร์พูลกับไบรตันก็ต่ำเช่นกันเพราะไปเปิดมาที่3ลูกนะจ๊ะ ก็ลองตามกันดูนะเพื่อนๆสูง2ต่ำ2 ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวันนี้หวยออกขอให้ทุกคนถูกหวยรวยรวยรวยจ้าขอบคุณมากสวัสดีจ้า